ดีอีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว เป็นแนวทางหนึ่งกันยา ก็ทุกแนวทางทุกคลิปก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชม โดยครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางดับ ดับล่าง ดับตัวเดียวสาม แบ่งปันดับสามตัวเดียวล่างสิบหน่วย ก็ ขอบคุณมากครับข้อมูลที่แบ่งปัน ดับสามนะ ต่อไปครับผมใบนี้ หลักร้อย หลักร้อยแบบแปดตัว แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปันอีกแล้วแปดสี่ หนึ่งสองสามห้าหกเก้า แปดสี่หนึ่งสองสามห้าหกเก้านะ แบ่งปัน แปดตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับนะ ขอบคุณมากข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ แนวทางที่แล้วก็ผ่านแปดนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ แต้มรวมสามตัวบน ก็แนว แนวทางที่ว่าผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ สรุปแล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปันเต็มสอง เต็มสามเต็มสี่ เต็มเจ็ดเต็มเก้านะ แบ่งปันห้าตัวห้าแต้ม เป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วก็ผ่าน แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสอง สาม สี่ เจ็ด เก้า ต่อไปครับใบนี้ ก็สองสูตรชูน สองสูตรชูนหลักหน่วย ตัวเดียว แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปผ่านนะท่านผู้ชมนะ ชูนแล้วผ่านหลักหน่วย แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน แบ่งปันชูนแบ่งปันชูนแปด แบ่งปันชูนแปดนะ ชูนแปดตัวเดียวนะ เจ็ดแปดและก็สองแปดชูนแปด ชูนแปดตัวเดียว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูล ที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับท่านใบนี้ ใบนี้ก็ แนวทางดับบน ตัวเดียว ท่านนี้ก็แบ่งปันดับ ดับสองนะ ดับตัวเดียวสอง ดับสองหนึ่งตัว ก็ขอบคุณอย่างมาก ใบนี้ครับแนวทางครบ บนหกตัว เด่นบนหกตัวนะท่าน ท่านก็แบ่งปันครบศูนย์หกเจ็ดเก้า และก็แนวทางเด่นบน แบบหกตัวร้อยสิบหน่วยนะ สี่ห้าแปดหนึ่งสองสาม สี่ห้าแปด หนึ่งสองสาม ท่านก็แบ่งปันหกตัวเป็นแนวทางก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจนะ ท่านผู้ชมท่านใด ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจด้วยนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ใบนี้ครับ แบ่งปันแนวทาง สิบหน่วย แบบสี่ตัวนะ แนวทางสิบหน่วยแบบสี่ตัว แบ่งปันแปดศูนย์ หนึ่งสอง แปดศูนย์หนึ่งสองนะ สี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทาง ที่แบ่งปันนะ แนวทางที่แล้วสี่หกเจ็ดแปดก็ผ่านนะท่านผู้ชมผ่านนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ตรองตดดับ ท่านนี้ก็ แบ่งปันแนวทาง ดับสามตัวโต๊ดนะท่านเคปหน้าจอได้นะ ชุดดับสามตัวตรองโต๊ด ก็แบ่งปันดับหลายชุดนะ ยังไงก็ขอบคุณ แนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับท่านใบนี้ เม็กนะเม็กชุดเต็มสามตัวรวมสามสิบเอ็ดชุดนะ ท่านก็ แบ่งปันศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์สองสาม ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สามสี่ แล้วก็ ศูนย์สามห้า ศูนย์สามหก ศูนย์สามเจ็ด ศูนย์สามแปด ศูนย์สามเก้า ศูนย์สี่เก้านะท่านก็เคปหน้าจอนะ ก็ไล่ไปโน่นเจ็ดแปด สี่เจ็ดแปด สี่แปดเก้านะ ท่านก็แบ่งปันหลายชุดเป็นแนวทางนะ เคปหน้าจอได้รวมสามสิบเอ็ดชุดนะ ก็ขอบคุณมากเลยข้อมูลที่ ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผม ใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางชุดสามตัว ก็ แบ่งปัน ศูนย์สามห้า และก็ศูนย์สี่ห้านะ ศูนย์สามห้าและก็ศูนย์สี่ห้า แนวทางที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วสรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชม ห้าศูนย์สี่ ก็จากห้าศูนย์สาม ห้าหนึ่งสามผ่าน ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สามก็จัดให้สามสามหก สามสี่หกก็ผ่านชุด สามสามหก และก็สามสามหกก็จับชุดศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่งก็ผ่านชุด ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งก็จับ ชุดเป็กห้าเจ็ดเป็กหกเจ็ดก็ผ่านเป็กหกเจ็ดนะ ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์สามห้าและก็ศูนย์สี่ห้านะ แบ่งปันสองชุดนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ก็เป็นแนวทาง เป็นแนวทาง หลักสิบนะหลักสิบ ตัวเดียวครับท่านใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ ก็แบ่งปันเจ็ดตัวนะ เจ็ดเก้าสี่หกสามสองหนึ่งใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วเนาะ เป็นแนวทางที่แล้วนะสรุปแล้วผ่านนะท่านผ่านหกนะ ผ่านหกหลักสิบนะ ก็แบ่งปันเจ็ดตัวเป็นแนวทางนะท่านเจ็ดตัวเจ็ดเทียวนะอดีตก็ผ่านนะท่าน อดีตก็ผ่านนะหลักสิบนะ แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันอีกแล้วเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน เจ็ดศูนย์หก เก้าหนึ่ง สามแปด แนวทางที่แล้วก็สรุปแล้วผ่านนะผ่านหกนะ แนวทางใหม่นี้ครับ เจ็ดศูนย์หกเก้าหนึ่งสามแปดนะเจ็ดศูนย์หกเก้าหนึ่งสามแปด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน เจ็ดตัวนะท่านแบ่งปันเจ็ดตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน เราเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณนะขอบคุณ ขอบคุณ ก็ขอสวัสดีครับผม